ค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างคะไม่เคยเจอกันเลย
หมายความว่า
แซวเล่น
ครับ ครับคือเขาจะเบลอๆหน่อยคือช่วงนี้งานหนักต้องก็เห็นใจนางเอกของผมนิดนึงนะครับ
อ๋อเจอกันบ่อย <chuckles>
เหรอคะเออ
ครับผม
เป็นไงคะวันนี้พี่โน่หล่อไหม
ครับ
มากค่ะ
โอ้ยจริงใจสุดๆอ่ะ
<chuckles>
ครับ
ที่สุดแล้วจริง
ค่ะ
ๆ
เออค่ะ
ก็ไม่หล่อแต่ว่าก็รักจริงนะครับ ในละครก็รักจริงครับ
อ๋อเออ
ครับก็
อ่ะพูดถึงกระแสละครบ้างเป็นไงบ้างคะออกกันมาคู่นี้เนี่ยโอ้ยเกี้ยวพาราสีกันตลอดเลย
ครับก็
เขินไหม
ครับก็เขินครับ คือในในละครนะครับ
อ่า
แล้วก็เป็นไปตามบทบาทนะครับครับ
ค่ะ อ่า
ก็เราก็ไปหลงรักเขาแล้วก็
เหรอ
ก็จีบตามภาษาเออคนธรรมดาไปหลงรักลูกคนรวยอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
แฟนไม่ชอบพี่เขาเหรอ
ค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ คือว่าอย่างใน
ไม่ใช่ไม่ชอบ
เอ่อ อะไรประมาณนั้น ก็คือเหมือนว่าในเนื้อเรื่องเนี่ย ก็คือมันจะเป็นอะไรที่
ค่ะ
เป็นความรักแบบ
คนละเลเวล
เป็นวัยรุ่นอะเนาะ
เออ
ยังน่ารักน่ารักอยู่ครับ
เป็นใส ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ คือในเรื่องเนี่ย ก็คือจะมีการร้องเพลงด้วยเนาะที่เราก็มี
ครับ
ถ้าดูไปเรื่อยๆก็จะมีการร้องเพลงคู่ด้วย หรือว่าอย่างฉากที่ทุกคนประทับใจก็จะเป็นฉากที่พี่โตโน่พูด
อ๋อค่ะ
เอ้ย ร้องเพลงพูดไม่ค่อยเก่ง
เออ ครับ
แต่รักหมดใจ
นะ อ่าค่ะ
ครับ แต่ว่ารักหมดใจครับ
ที่บ้านพี่ต้องก็เสียวเสียว
<laughs>
แต่ก็โอเค
<laughs>
ครับ แต่ว่า
ค่ะ
พี่แจ็คได้ดูบ้างไหมครับ
ได้ดูอยู่
ครับก็ดีใจมากครับกับเอ่อ
ตอนที่เต้นไปเต้นมา
กระแสตอบรับหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็สนุกมากที่ได้ร่วมงานกับแกรนด์นะครับ
อืม
ดีใจมากๆครับ
ค่ะอ่ะมีกระแสน่ะอยากให้เป็นแฟนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าอินกับฉากแบบมอง
อืม
เอาอยากให้เป็นแฟนกันแล้วไม่เป็นแฟนผมเหรอครับ
ตา
เป็นแฟนกันทำไมกัน
แฟนโตโน่แฟนโตโน่อ๋อคนละเรื่องกันอ๋ออ่ะ
อ๋อขอบคุณครับครับผมครับ ครับก็
เออ
ครับ อันนี้ถามยังไงถามแกดีกว่าครับ
เออ
ถามแกดีกว่าครับ
<chuckles> มันก็คือดีใจค่ะ ที่เหมือนว่าคนก็ดูละครใช่ค่ะ
อิน
ก็เป็นกระแสเหมือนโปรโมทละครไปด้วยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามละคร
อ่า
ครับ
ค่ะ
ค่ะมีเผลอใจไหมคะอย่างแบบพี่แพนพี่เป้เขาเล่นจนเป็นแฟนกันเลยนะ
เหรอครับ ก็เดี๋ยวทำงานหาเงินสักนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ก็เลี้ยงตัวเองยังจะไม่รอดเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บตังค์สร้างอนาคตก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยว่ากันนะครับ
แค่จะเป็นแฟนกันนี่สร้างอนาคตเลย
ต้องสร้างอนาคตครับต้องจริงจังหน่อย
เออเออ
ครับ ครับ เพราะว่าก็ดูดีครับเขาก็เป็นเบอร์เบอร์ใช่ไหมล่ะครับเราก็เราก็ต้องดูแลเขาให้ได้ครับครับ
เออ
แต่แกนเบอร์จริงปะคะ
เออช่วงนี้ทำงานหนักจริงๆค่ะ แล้วมันก็เบลอๆนิดนึง จากที่เคยเบลอแล้วมันก็มากขึ้นทวีคูณมากขึ้นค่ะ
ค่ะ อ่ะบอกแฟนคลับไปเลยว่าเป็นไปได้ไหมคะคู่นี้จะเป็นแฟนกันเนี่ยค่ะ
<chuckles>
เออคงยากครับ
<chuckles>
<laughs> ครับ คงยากครับ เพราะว่าเราก็เป็นพี่น้องกันมันก็คงจะมีความสุขกว่านะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเป็นแฟนกันก็ เดี๋ยวทะเลาะทะเลาะกันเดี๋ยวก็จะมีปัญหากับการทำงานนะครับ
ค่ะ
ครับ
น้องแกนอย่าไปทะเลาะกับพี่เขาสิ
เปล่าไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ ก็คือเราก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะ เป็นพี่น้องกันปกติอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็คือร่วมงานกันในละครแล้วก็
เดี๋ยวไว้ให้รวยก่อนนะ ครับ
อุ้ยแรงอ่ะค่ะ
<laughs> นั่นแหละค่ะ ก็คือเป็นพี่น้องกันค่ะ ไม่มีอะไรจริงๆ
ครับ
ค่ะและที่สำคัญฝากติดตามละครด้วยอ่ะขายของค่ะ
ครับยังไงก็ฝากเอ่อท่านผู้ชมทุกคนนะครับเอ่อติดตามละครเรื่องข้ามเวลาหารักนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าน่าจะทำให้คนดูมีความสุขแน่ๆๆครับยังไงก็อย่าลืมครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสครับ
ค่ะ
ค่ะก็สองทุ่ม
ค่ะ ตอนสองทุ่มยี่สิบห้าค่ะ ตอนนี้เป็นสองทุ่มยี่สิบห้านะคะ
ใช่
ก็ยังไงก็ฝากด้วยละกัน เพราะว่าเราเองก็ตั้งใจเนาะ แล้วตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำไปด้วยค่ะ
ค่ะ ไปออนไป
ใช่ถ่ายถ่ายทำไป on air ไป แล้วก็มีการซ้อมร้องซ้อมเต้นอัดเสียงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็พวกเราก็ตั้งใจมากๆ แล้วก็ต้องขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นิดนึง
ติ๊ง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  เดี๋ยวโน้ต
นิดนึง
แจ็คเอาบ้างน้อง
ขอบคุณครับ
สัมภาษณ์พี่แจ็ค
ไม่